สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต SET Index กันหน่อยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในสัปดาห์นี้คือช่วงนี้ทิวอยากให้จับตาดูเซ็ตหน่อยเนาะเพราะว่า ที่มองว่าเซ็ตมันลงมามันมีdownside ค่อนข้างจำกัดแล้วนะครับอ่าแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ลงต่อนะอ่าก็คือเหมือนโจทย์ที่ทิวให้ไปนะครับเมื่อเมื่อทำตัว วิเคราะห์ตัวกราฟของเซ็ตลงในกลุ่มก็คือ บริเวณนี้นะครับหนึ่งสามแปดแปดนะครับหนึ่งสามแปดแปด จุดเนี่ย เซ็ตต้องไม่หลุดนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด จุดเนาะแล้วก็เซตวันนี้นะครับวันนี้จบวันไปเล่นมาปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง จุดนะครับจุดเจ็ดศูนย์นะครับทำ high ขึ้นไปบริเวณโซนแถวแถว หนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ด้วย อ่าก็คือเซตอยู่ที่ปิดไปที่ หนึ่พันสี่ร้อยหนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็ทำ high ขึ้นไปที่ หนึ่งสี่หนึ่งสี่จุดหนึ่งสาม นะครับแล้วก็ low ของรอบอยู่ หนึ่งสามเก้าเก้าจุดสี่สี่ นะครับของของวันนี้นะก็บวกไป สิบจุดหกเจ็ด จุดนะครับประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ กลุ่มที่เป็น most active value นะครับก็คือเป็นหุ้นที่มันมี volume นะครับสิบอันดับแรกนะครับก็จะมี KBank นะครับ เอส ซี บี นะครับ บี บี แอล หูสามแบงค์ใหญ่มานะครับสามแบงค์ใหญ่มานะครับเดี๋ยวไปดูกันไปเจาะกันนะครับตัวนี้น่าจะเป็นหุ้น ไอ พี โอ นะครับ Windows อ่า แล้วก็มีสผนะครับ ซี พี โอ อ่าปตท เอ โอ ที HANA พี ที จี ซี เนี่ย คือรอบนี้ถ้าเกิดชุดหุ้นเป็นชุดนี้นะทิวอันนี้ทิวยังไม่ได้เยอะไม่ได้ดูยอดนะไม่ได้ดูยอดแต่ทิวคิดว่ายังไง กองทุนกับต่างชาติอาจจะต้องมีอาจจะต้องมีเอี่ยวไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับมาคอยเก็บหุ้นนะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็เดาเนาะโอเคเดาแต่ว่าชุดเนี้ยถ้าเกิดมันมันโผล่มาเป็นตัว most active value เนี่ยก็ถือถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นิดนึง ไป ไปดูของ Top Gain นิดนึงนะครับ Top Gain เป็นหุ้นเล็ก อ่าเป็นหุ้นเล็กยังไม่มีหุ้นใหญ่โผล่นะครับอ่า Top Loss กันซะหน่อยนะครับ อ่า Top Loss ก็เป็นหุ้นเล็กนะครับ โอเค อ่าคราวนี้เรากลับไปดูที่ตัวกราฟกันนิดนึงนะครับ อยากดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับคือยังมองยังมองว่าฝั่งของ เซตนะครับที่ปิดไป หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง จุดเนี่ยรอบนี้ให้ดูแค่ตรงนี้ก็พอครับรอบนี้รอบ rebound ขึ้นตรงเนี้ย อ่ารอบ rebound ขึ้นตรงเนี้ยหนึ่งสามแปดแปดต้องยืนให้อยู่อันนี้คือภาพเทคนิคนะภาพในภาพของของของทางเทคนิคนะครับตรงเนี้ยเอาเป็นราคาปิดนะครับเป็นราคาปิดนะครับก็คือถ้าเกิดปิดไม่ต่ำกว่าหนึ่งสามแปดแปดเนี่ยที่ว่าโครงสร้างมันมันยังพอได้นะครับโครงสร้างมันยังพอได้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือตอนนี้ ในในกราฟ สามสิบ นาทีเนี่ยเซตเป็นเทรนขาขึ้นเนาะตามที่บอกคราวนี้รอบลงของมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีเปิดกระโดดนะครับมีย่อลงมาคราวนี้จุดย่อลงมารอบนี้จุดย่อลงมาตรงนี้ครับการพักฐานเนี่ยแค่อย่าให้มันหลุดเส้นนี้นะครับอย่าให้มันหลุดเส้นนี้ เดี๋ยวทุกขีดให้ชัดๆนิดนึงครับ การพักฐานเนี่ยแค่อย่าให้มันหลุดเส้นนี้หนึ่งสามแปดแปดนะครับถ้าไม่หลุดไม่หลุดมันจะเล่นลักษณะไหนได้บ้างนะครับถ้าเกิดไม่หลุดเนี่ย <coughs> ภาพมันจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าย่อลงมาถึงตรงนี้หนึ่งสามเก้าแปด หนึ่งสามเก้าแปด ไม่หลุดหนึ่งสามเก้าแปดหรือจะหลุดลงมานิดนึงแต่ไม่หลุดหนึ่งสามแปดแปดนะครับแล้วก็มีการ ทำลักษณะของ sideway up ขึ้นไปนะครับ จนไปปิด gap นะครับปิด gap ที่ก็มองอยู่หนึ่งสี่สามสองนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดเซต เล่นหลุดนะครับอย่างที่บอกเล่นหลุดอ่าเปิดมาแล้วก็พรุ่งนี้นะครับหลุดหนึ่งสามแปดแปดหลุดตรงนี้ถือมองว่าไม่ดีนะครับเพราะว่า trend trend ที่มันเป็นอ่าเทรนขาลงระยะยาวเห็นเส้นสีแดงไหมครับสองขีดนี้ อ่าเซตมันยังโดนคุมด้วยเทรนขาลงตรงนี้อยู่นะครับอ่าเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยทิวอยากให้มาลุ้นเกี่ยวกับอ่า การเปลี่ยนเทรนอ่าให้มาลุ้นเกี่ยวกับการเปลี่ยนเทรนว่าจะเปลี่ยนได้ไหมครับซึ่งถ้าสมมุติว่าอ่าจะเปลี่ยนเทรนได้อย่างที่บอก อ่าเดี๋ยวทิวเอาตรงนี้ขึ้นก่อน อ่าถ้าจะเปลี่ยนเทรนได้ต้องไม่หลุดตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าจะเปลี่ยนเทรนได้นะครับก็คือ ต้องไม่หลุดเส้นนี้ต้องไม่หลุด low บริเวณนี้ที่มันทำไว้นะครับถ้าไม่หลุด low มันก็ จริงๆมันเป็นได้หลาย pattern นะครับมันอาจจะเป็น pattern W นะครับหรือเอ่อหรือ double bottom นะครับ double bottom หรืออาจจะไม่ย่อลงมาโซนแถวๆนี้นะครับหรืออาจจะมีอ่า เราเรียกว่าในส่วนที่ไส้เทียนลงมานะครับแล้วก็ราคาปิดยืนอ่าราคาปิดยืนหนึ่งสามแปดแปดแล้วก็ทำเป็นตัว W shape ขึ้นไปนะครับอ่าแต่ <coughs> ยังไงก็ช่างนะครับราคาปิดถ้าเกิดยังอยู่หนึ่งสามแปดแปดอยู่ถือก็มองว่าคนที่สะสมหุ้นไปหรือถือหุ้นเนี่ยยังลุ้นได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันหลุดมาแล้ว อ่าหลุดมาแล้วถือว่าอาจจะต้องพิจารณาในการ take profit ถ้ามีกำไรนิดหน่อยก็ cut ออกครับเพื่อ take risk ออกหรืออาจจะขาดทุนนิดหน่อยก็ต้อง cut loss ออกนะครับตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดรอบนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามันหลุดลงมา มันมีโอกาสที่จะย่อลงไปนะครับเพื่อที่จะไป match กับ trend line เส้นนี้นะครับ อ่าเพื่อที่จะไป match กับ trend line เส้นนี้ทิวตีไม่ตรงเลยเดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นนี่ดีกว่าอ่า อ่าที่จะตีให้ดูนะครับอ่ามันจะมา match กับตรงนี้นะครับ ซึ่งบริเวณนี้มันก็จะอยู่ <coughs> โซนแถวประมาณ หนึ่งสามห้าศูนย์ หนึ่งสามสี่ศูนย์ โซนแถวนี้นะครับ แต่จริงๆไม่อยากให้ภาพเป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่อยากให้ภาพเป็นแบบนี้นะ อยากให้ภาพเป็นลักษณะที่การพักฐานรอบนี้คือไม่หลุด หนึ่งสามแปดแปด นะครับ หรือถ้าเกิดจะให้ดีก็คือไม่ย่อต่ำกว่า หนึ่งสามเก้าแปด ตรงนี้เซ็ตมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปปิด gap ก็ให้คนที่ซื้อมาวันนี้ หรือก่อนหน้านี้ช่วงที่มันย่อลงมาในในในสัปดาห์ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยให้ได้ชื่นใจกันหน่อยนะครับ จะได้มี gap ในการออกหุ้นได้นะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นมุมมองของของเซตที่ทิวคาดว่านะครับ คาดว่ามันน่าจะเป็นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปดูฝั่งของความเป็นจริงบ้างนะครับอ่าอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวทิวจะให้ดูไอ้นี่ด้วย อ่า มาดูดัชนีนะครับ อันนี้เป็น ตัว future ของ index ประเทศต่างๆนะครับ ซึ่งณตอนนี้ทิวก็ยังมองว่ายังไร้ทิศทางนะครับ ฝั่งของดาวโจนส์นะครับ ก็ยังบวกอยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบสาม จุดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี ก็ลบนิดหน่อยนะครับ ลบ สิบสอง จุดนะครับ ฝั่งของ ฝั่งของเอเชียนะครับ ฝั่งของเอเชียก็บวกสลับลบนะครับ แต่หลักๆก็ยังบวก แต่ว่าบวกด้วยเขาเรียกว่า มันไม่ได้บวกแบบชัดเจนนะครับ <laughs> บวกแบบว่าพร้อมจะพลิกกลับมาลบนะครับ จริงๆต้องดูตรงนี้ต้องดูฝั่งของ อเมริกานะครับ ฝั่งของอเมริกาพอพออเมริกาเปิดเปิดตลาดตรงนี้ volume แล้วทิศทางมันจะชัดเจนขึ้นนะครับ แต่ว่าทิวทำคลิปตรงนี้ก็เวลาประมาณยังไม่ทุ่มหนึ่งนะครับ ประมาณหกโมงครึ่งนะครับอ่าก็ยังไม่มีความชัดเจนในส่วนของภาพตลาดต่างประเทศ แต่ทิวมองลักษณะแบบนี้ ก็มองว่าเซ็ตน่าจะประคองประคองได้นะ ก็คือเคสเนี่ยทิวมองว่าถ้าเกิดดาวโจนส์ของเรานะครับอ่าดาวโจนส์ของเขาดิอ่าดาวโจนส์ดาวโจนส์ฟิวเจอร์หรือดาวโจนส์ถ้าเกิดปิดบวกได้นะครับ บวกสักประมาณร้อยสอง สองร้อยจุดได้อย่างน้อยอ่ะเซตไทยไม่ลบหรอกครับอ่าเซตไทยน่าจะบวกต่อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดดาวโจนส์พลิกกลับมาลบสัก สองร้อย สามร้อย ขึ้นตรงนี้มันมีโอกาสหลุด หนึ่งสามแปดแปด ที่ทิวบอกนะครับ ก็คือมีโอกาสหลุดตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ให้ยึดตัวดาวโจนส์เป็นหลักนะครับ ซึ่งตอนนี้ฝั่งของสงครามนะครับ ก็ยังไม่มีความชัดเจน แต่ว่าก็มีสัญญาณบวกมากขึ้นเนาะที่ทิวมองนะครับ ฝั่งของทองคำก็มีโอกาสปรับตัวลงนะตอนนี้นะครับ ก็บ่งบอกถึงภาพตลาดที่อาจะสวิตช์มาแล้วหรือเปล่านะครับ จากจากสินทรัพย์ปลอดภัยตรงนี้อาจจะสวิตช์กลับมาหุ้นแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้ต้องคอยดูนะครับอ่าส่วนหุ้นนะครับ ส่วนหุ้น แนะนำนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในกลุ่ม ไลน์ทีหนึ่งเดี๋ยวช่วงเช้าๆที่ส่งให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามกันนะครับอ่าแล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับถือว่าจะพยายามอัปเดตในส่วนของเซตเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับเผื่อใครทำงานช่วงเช้าเนาะไม่มีเวลาดูนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มหุ้นอของทิวนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวให้แอดมินเขาเขาลากเข้ากลุ่มนะครับตรงนี้อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็